สวัสดีค่ะ วันอาทิตย์ที่ผ่านมาแม่ป้าก็ได้เดินทางไปเยี่ยมแม่ย่าเนาะค่ะ อยู่ต่างจังหวัดค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะพากันไปเที่ยวน้ำตกค่ะ น้ำตกหม้องนี้ก็จะมีอยู่ อยู่ใกล้บ้านค่ะ อยู่ใกล้บ้านที่แม่ย่าเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะ ข้างบนนี่ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำค่ะ พอดีเห็นบรรยากาศสวยงามก็เลยเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆได้เบิ่งนำกันนำเนาะค่ะ แล้วก็มากินข้าวนำเพิ่นนำค่ะ กินข้าวเช้าข้าวแลงนำเพิ่นค่ะ นอนคืนหนึ่งค่ะพี่น้อง บรรยากาศรอบๆบ้านก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ มีต้นมะขามใหญ่ เย็นดีค่ะ ต้นมะขามต้นนี้ก็คนในหมู่บ้านก็สิมานั่งมานอนเล่นอยู่นำกันเป็นประจำค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงานเล็กเล็กน้อยน้อยอยู่บ้านแม่ย่าเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นประจำก็คือเพิ่นเฮ็ดสาดเด้อค่ะพี่น้อง เอาผือนามาเฮ็ดสาด เลาก็สิไปเก็บไปเกี่ยวมาเองค่ะ เลาก็จะมาเฮ็ด เอามาเฮ็ดไว้ เอาไว้ให้ลูกให้หลานเลาว่าค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะบรรยากาศอยู่บ้านย่าก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ ลมเย็นดีค่ะ อากาศใกล้สิเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะค่ะเนาะ ตกยามค่ำมาก็พากันมาเฮ็ดกับข้าวกินกันค่ะ ได้เมนูลาบเป็ดค่ะพี่น้อง อาหารยามมื้อแลงค่ะ ซดน้ำต้มร้อนร้อนกินกับข้าวเหนียวแซ่บค่ะพี่น้อง กินแล้วก็นอนหลับสบายเลยค่ะ นี่ล่ะค่ะง่ายง่ายค่ะ คนบ้านบ้าน อาหารบ้านบ้านเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ฝากกดไลก์กดติดตามให้แม่ป้าพาทำพากินแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายหลายค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
สวยงามสวยงามไปบ่ตาดำ เป็นจังไหน
เออ
เออทายจังไหนสิจอย เอาละ